นักร้องสาวดังขอเป็นตัวแทนหมู่บ้านจุ๊บแก้มออยธนาชมน่ารักมาก ทำแฟนแฟนฟินทั่วหน้าเมื่อ ออยธนา โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว @oilthana เผยโมเมนต์น่ารักคู่ ตินา คริสติน่าอากีล่า พร้อมแคปชั่นระบุว่า ผมจะไม่ปิดบังผมรักเขา @caguilargmmrs ล่าสุดสาวคริสติน่าได้เปิดใจผ่านสื่อครั้งแรกเล่าโมเมนต์จุ๊บแก้มหนุ่มออย บอกว่า พี่เป็นตัวแทนของทุกๆคนที่อยากทำ หัวเราะ เขาก็เสียทรงก็แกล้งเขาแหละเดี๋ยวพี่ขึ้นเพลงนี้นะ ก็บอกมอดว่าผลักออยเข้ามาใกล้ๆพี่นิดนึง พี่จะหอมออยแต่ไม่ได้บอกให้เขาล็อกนะ ส่วนตัวไม่ได้เขิน เห็นคลิปคนส่งมาให้เยอะมากๆ เขาก็น่ารักนะ น่าหอมอ่ะ หัวเราะ พอจบงานก็มีถ่ายรูปรวมกัน นักร้องทุกคนก็มีถ่ายรูปคู่กัน